Map นี้นะฮะเป็นอีกหนึ่ง map ที่ผมเล่นค่อนข้างเยอะแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ นี่คือ Clicker Simulator นะฮะ มันพอจะมีวิธีไหมที่เราสามารถใช้เจ้าโมโนโนเกะเนี่ยไปเล่นหลายๆ map พร้อมกันได้ เพราะเป็น map ที่ต้องฟาร์มไง พอฟาร์มแล้วมันใช้เวลาเยอะ ถ้าจะเล่น map นี้ก็คือ Pet Simulator ไม่ได้ฟาร์มเลยนะฮะ เมื่อคืนผมฟาร์มมาแล้วนะครับ มีอัปเดตมาใหม่ ฟาร์มมาเรียบร้อย เปิดสัตว์เลี้ยงเรียบร้อยนะฮะ นี่คือสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดที่มีอยู่ตอนนี้นะฮะ ใส่ได้ทั้งหมดกี่ตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวนะฮะ เขาเรียงสัตว์เลี้ยงไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะ มันอยู่ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้าง แล้วตัวใหญ่ด้วย ผมอยากได้ตัวนี้มาก แต่ว่าไม่น่าจะได้นะฮะ นี่คือที่หนึ่งนะครับ คือคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยจะได้ตัวนี้ไปนะฮะ มีแค่คนเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าได้ไปหรือยัง น่าจะเป็นคนนี้ใช่ไหม หรือว่าเปลี่ยนไปแล้ว ไม่แน่ใจ แล้วก็สิบอันดับแรกได้ตัวนี้นะฮะ ยี่สิบห้าอันดับแรกได้ตัวนี้ ซึ่งผมยังไม่ติด ยังไม่ได้อยู่ในนั้น มันคล้ายๆ Pet Simulator แต่ว่าอาอาจจะฟาร์มน้อยกว่าหน่อย แล้วก็ระบบไม่ได้ยุ่งยากมากนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นระบบ auto หมดเลย เรามาดูกันนะครับว่าอัปเดตอะไรยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวอธิบายไปเรื่อยๆแล้วกันอ้ออันแรกตรงนี้ อันแรกคือที่เป็นอีเวนต์นะครับ เป็นอีเวนต์ Saint Patrick นะครับ ซึ่งหมดไปแล้ว เทศกาลหมดไปแล้วแต่ว่าตู้ยังอยู่นะฮะ โซนก็ยังอยู่ โซนตรงนี้นะครับ ผมเปิดมาได้ครบทุกอันแล้ว ขาดแค่อันนี้อันเดียว ตู้สัตว์เลี้ยงในช่วงหลังๆที่อัปเดตมานะครับ สัตว์เลี้ยงที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็น Secret Pet นะครับ ซึ่งได้ยากมากๆ คือ หกจุดเจ็ด อี ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันเป็นหน่วยที่แบบคำนวณไม่ถูกแล้วนะฮะ ผมเปิดตัวนี้มาได้ก็จริง แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้เลยนะครับ มันมีตู้รวมสัตว์เลี้ยงอยู่นะฮะ แต่ว่าที่รวมสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่ไม่ได้อยู่ในตู้นะครับ ใช้ตัวนี้สี่ตัวรวมมาเป็นตัวนี้ สังเกตรูปดูนะฮะ คือมันไม่ใช่ตัวนี้นะครับ มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีกว่าก็จริง ไม่ได้อยู่ในตู้ก็จริง แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้เป็น Secret นะครับ เปิดยากมากๆ ตั้งแต่เล่นมาผมยังเปิดไม่ได้เลยนะ ตัวนี้สี่ตัวรวมมาเป็นตัวนี้ ผมมีไม่พอนะฮะ เพราะว่าให้ยูสเกะช่วยเปิดฟาร์มนะครับ ช่วยฟาร์มอีกแรงหนึ่งแต่ว่าไม่ได้อะไรเลย ถ้าเราเลือกเดินทางที่เป็น Simulator แล้วแน่นอน เวลาชีวิตของเรานั้น จะหายไปกับการฟาร์ม เอ เอฟ เค ฟาร์มบ้าง ต้องนั่งเล่นบ้าง แต่ที่แน่ๆคือถ้าเกิดไม่ได้ play เยอะก็ต้องใช้เวลาเยอะ มันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ โซนที่อัปเดตมาใหม่นะครับ ล่าสุดที่ผมทำคลิปไปก็คือโซนนี้ โซน music นะฮะ โซน music เปิดมาได้แล้ว สัตว์เลี้ยง คือตัวนี้รวมแล้วมาเป็นอีกตัวหนึ่ง เป็นตัวคล้ายๆกัน เป็นสีทองนะฮะ เป็นตัวนี้ ตอนนี้อยู่ที่ยูสุเกะนะครับ ให้เขาไว้ฟาร์ม ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้นะฮะ feel เหมือนสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ใน Pet Simulator นะฮะ แบบนั้นเลย เปิดยากมากๆ แล้วก็โซนที่อัปเดตมาล่าสุดก่อนหน้านี้ก็คือโซนนี้ สัตว์เลี้ยงคือตัวนี้นะฮะ Secret แล้วก็อันนี้คือตัวธรรมดา ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ยังไม่ดีเท่าตัวล่าสุดนะครับ ตัวล่าสุด อันนี้ซื้อสัตว์เลี้ยงหรือยัง เดี๋ยวดูก่อน สัตว์เลี้ยงตรงนี้ใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เอส พี ผมยังไม่ได้ซื้อเลยตั้งแต่ตู้นี้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เอส พี ผมมี เก้าสิบสี่ เอส พี ไม่พอฮะ แล้วก็โซนล่าสุดนะครับ ที่อัปเดตมาเมื่อวาน คืออันนี้ นี่คือดวงดาวอังคาร ตู้นี้เลยฮะ ใช้คลิกค่อนข้างเยอะนะ หนึ่ง คิว ยู คลิกค่อนข้างเยอะอยู่ ผมเปิดตัวนี้มาได้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เปิดมาได้เยอะมาก เปิดมาได้เยอะนะฮะ รวมมาเป็น shiny ได้แล้ว อ่า หกตัวนะครับ แล้วก็มีตัวธรรมดาอีกเพียบเลย เดี๋ยวเรามารวมกัน ส่วนตัวนี้นะครับ ตัว Secret Pet ยังไม่ได้นะฮะ มันไม่เท่ากันนะ สามจุดหนึ่งสาม อี ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่าหรือเปล่า เราเลือกที่จะรวมเป็น shiny หรือว่าเอาที่มีอยู่รวมมาเป็นสัตว์เลี้ยงตัวอื่นดี ผมมี shiny ของตัวนี้อยู่ รวมมาเป็น shiny ของตัวใหม่ได้ ถ้าผมมี golden ของตัวนี้อยู่ ก็รวมมาเป็น golden ของตัวนี้ได้ rainbow ก็ได้นะฮะ ได้หมดเลย แล้วแต่เลือกเอา ตัวธรรมดาก่อนละกัน มาดูว่า มันเป็นยังไง คูณเยอะไหม รวมมา อ่า Cosmic Anomaly คล้ายๆกันครับ ดูเป็นแนวแบบต่างดาว จากตัวเดิม สิบเจ็ดจุดห้า คิว เอ Cordelian นะฮะ กลายมาเป็น โอ้ เจ็ดสิบแปด เลยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่คนละตัว <laughs> ตัวไหนตัวนี้ หกสิบ คิว เอ อันนี้คือ rainbow ของตัวรอง รองลงมาจากตัวนี้นะฮะ ผมลองทำมาดูตัวหนึ่ง ตัวนี้ นี่ รวมเป็น rainbow ได้ เจ็ดสิบแปด คิว เอ นะครับ เออ จริงๆ น่าจะรวมตัวนี้เยอะๆนะ ผมไปกดปิดกดลบ ที่เก็บสัตว์เลี้ยงไม่เยอะไง มันน้อย อ๋อ มันใช้สี่ตัวใช่ไหม เออ ถ้ามันใช้สี่ตัวผมรวมอันนี้ไม่ดีกว่าเหรอ ถูกไหม เพราะว่าผมรวมตัวนี้สามตัวเป็น shiny แล้วก็เอา shiny สามตัวมารวมมาเป็นอันนี้ ประหยัดกว่า โอ้ รวมให้เป็น shiny รวมให้เป็น shiny แล้วก็เอา shiny มารวมเป็น golden มันก็ประหยัดกว่า อย่างละหนึ่งตัว เรายังรวมเป็น rainbow ไม่ได้ เพราะว่ายังไม่มี rainbow ถ้าจะทำให้เป็น rainbow ก็คือเอา golden มารวมให้เป็น rainbow สี่ตัว อือฮึ โอ้โห สีทอง มองไม่เห็นเลยเป็นลายอะไร ได้มาแล้วตัวหนึ่ง เท่าไหร่ อยู่ไหน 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 นี่ สองร้อยสี่สิบ คิว เอ ฮะ ก็ไม่ได้เยอะมากนะ จาก shiny มาเป็น golden ผมนึกว่าจะสัก สี่ห้าร้อย เลย ถ้าเกิดผมเอาไปทำเป็น rainbow ตัวนี้ หนึ่งตัวใช้เวลาสองวัน ถ้าจะเรียกเลยคือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ฮะ สองร้อยสี่สิบ ใช่ไหมเมื่อกี้ จาก golden สองร้อยสี่สิบ กลายมาเป็น สี่ร้อยแปดสิบ ไม่ค่อยคุ้มเลยฮะ ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค ถ้าอย่างนั้นผมรวม golden อ่า รวมให้เป็น golden ให้หมด รวมให้เป็น golden ให้หมด แล้วก็เอามาใช้นะฮะ ตัว rainbow ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะฮะ ตัวนี้นะครับ เปิดไม่ยาก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทำมาเป็น rainbow อาจจะต้องรวมเยอะหน่อย แต่ว่าก็ไม่ยาก ใช้ได้อยู่ ตอนนี้ใส่ได้เจ็ดตัวนะฮะ โอเค นี่คือทีมผมตอนนี้สูงสุดคือ สี่ร้อยแปดสิบแปด quadrillion นะครับ เรามาทำการ rebirth เพื่อเก็บอัญมณี มาดูสัตว์เลี้ยงในตู้นี้กัน คูณสองก่อน boost แล้วก็กด rebirth หนึ่งจุดหนึ่งสาม โอ ซี น่าจะซื้อได้แล้ว หนึ่งจุดหนึ่งสาม โอ ซี โอ้ มีตรงนี้ด้วย อันนี้ ห้า โอ ซี ครับ Hacker Genie อ่ะ คงต้องฟาร์มก่อนอัญมณี อย่างนั้นซื้ออันนี้ก่อนแล้วกัน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เอส พี นะครับ ซินโกด ไหนอะ หาไม่เจอ ตัวเป็น อ๋อ นี่ไง <laughs> หนึ่งจุดสี่สาม quadrillion ถ้าอย่างนั้นตัวนี้ก็ไม่ได้เยอะฮะ Hacker Genie เนี่ย น่าจะไม่ได้เยอะ อาจจะหลักสิบ สามสิบ สี่สิบ quadrillion อะไรประมาณนั้น พอๆกับตู้นี้ น่าจะอย่างนั้นนะฮะ ผมมี golden อยู่สามตัวพวกนี้ ทำให้เป็น rainbow ได้ rainbow มันเท่าไหร่แล้วนะ rainbow คือ อ๋อ แต่ว่าเป็นของตัวนี้ฮะ rainbow ของตัวนี้ก็น่าจะไม่เยอะ ไม่ได้ทำมาจากตู้รวม ถ้าผมมาซื้อตู้นี้ล่ะ นี่คือตู้ล่าสุด เป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็น Robux อีกแล้วนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ มันมีหลายตู้เลยนะ ราคาเท่ากัน ต้องดูดีๆนะฮะ ถ้าเกิดใครจะซื้อ แต่แนะนำว่าอย่าซื้อเลยนะครับ ในเกม simulator อะไรพวกนี้ อย่าไปทุ่มเทกับมันมาก มันเปลือง มีสามตัวด้วยกัน ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเห็นว่าข้างล่างมันมีอันนี้อย่างหนึ่ง มันมีน้ำยาที่เรียกว่า ถ้าเราเปิด ถ้าเราเปิด สามสิบ วินาทีนะฮะ เราสามารถได้เป็น shiny ทุกตัวที่เปิดในตอนนั้น คือมีเวลาแค่ สามสิบ วินาที เปิดตู้ไหนก็ได้ ทุกตัวจะเป็น shiny หมด ถ้าผมเปิดตู้เมื่อกี้มันจะใช้ได้ไหม ต้อง boost luck ก่อน boost โชคก่อน boost คูณสองโชค สิบห้า นาที มา มาลองดู น้ำยา shiny มีฟรีอยู่หนึ่งอัน สามสิบ วินาที วิ่งไปก็น่าจะหมดแล้วมั้ง เร็ว เร็ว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  อือหือ ตู้นี้ มาลองเปิดดู อืม shiny ไหม ตัวไหน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ อีกตัวหนึ่ง เร็ว เร็ว เออ เออ โอ้ ตัวเดิม เฮ้ย มันใช้นี่ไหม เอ้า ไม่ใช่นี่เหรอ โอ้โห สามสิบแปดจุดหก quadrillion ครับ สู้พวกนี้ไม่ได้เลย ต้อง พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยนะ โอ้โห สู้พวกนี้ไม่ได้เลยครับ เปิดจากตู้ง่ายกว่าดีกว่าด้วย ไม่อย่างนั้นก็คือต้องเปิดตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ อาจจะเยอะกว่าเล็กน้อย ได้มาสองตัว ไม่เป็น shiny ด้วยอ่ะ ใช้น้ำยาแล้ว แสดงว่ากับตู้นี้ไม่ work ไม่ได้ผลนะฮะ ต้องเป็นตู้นี้ ตลาด trade เกมนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขา trade กันยังไงนะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันไม่เหมือนกับใน Pet Simulator สัตว์เลี้ยงใน Pet Simulator คือมันมีมูลค่าแบบ ผมเรียกว่าอะไรดีคือ อาจจะไม่ได้พลังเยอะแต่ว่ามันหาเก็บยากสะสมยาก แต่ว่าใน map นี้เนี่ยความรู้สึกคือคนไม่ได้อยากสะสมใช่ไหม อยากได้สัตว์เลี้ยงที่พลังเยอะๆเพื่อมาขุด ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะแลกกันยังไงนะฮะ เพราะว่าถ้าพลังดีอยู่แล้วเอาไปแลก แลกตัวอื่น มันก็ไม่คุ้มใช่ไหมอ่ะโอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะฮะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ